สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันกอเก่าก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทวารวย ก็พ่อจ่อย.เลขตารางนะครับ เพื่อต่อยปล่อยตรงเงินมาให้แล้วนะครับวันที่2กรกฎาคม67นะครับ เพื่อที่ได้ตัวเลขก็ตามไปฟังกันนะครับเข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอมวลทั้งมวลเกิดนนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมจะทำเป็นคลิปเพื่อว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังดูแม่กันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนสิมาได้ยังได้เรียกตารางกันตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
บ่โทรหาลูกจักเที่ยเนาะเออ
นั่นละพ่อโอ้ยเฮ็ดจังไหนเนาะจังสิเปิดบ่ได้ เบอร์โทรนนทิยาเนาะ
บ่แม่นเกือบปีแล้วบ่พ่อบ่โทรหาลูกจักเที่ย
แม่น แม่นครับ
โชคดีอยู่บ่คะพ่อเมื่อวานนี่โชคดีบ่
โชคโย้ย ไอ้ลักสิบบนมัน012ไอ้เลขชุดมัน ไอ้บ่เข้าดอกมันให้05ตัวเดียว
ค่ะ
ให้วิ่งหาบน
อืมวิ่งหาบนมันก็เข้าหาหลักร้อย
งวด ก้อนบนให้พ่อให้วิ่งเก้าให้
โอ้
93มันประกอบกับเลขฝันนำนะเลขฝันกับฝันแม่น
โอ้เขา93ตรงๆเลย
93ตรงๆเลยครับ
ค่ะ
ได้โต๊ะแต่หา93นำ
ค่ะโอ้ สามตัว แตก
งวดที่ฮอดนี้นนทิยาเอาบ่ข้อมูลของพ่อก็สิ
เอาค่ะเอา
ก่อน
เอาพ่อเอาตอนนี้ตั้งกล้องแล้ว
เออนนทิยาโทรมาเนาะ
อ๋อเดี๋ยวหนู <laughs> ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวหนูโทรกลับค่ะ
ครับครับผม
เอาพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับนนทิยาพารวยครับผม
หนูพอเห็นพ่อโทรมาโดนแล้วหนูนึกว่าลืมลูกลืมเต่าแล้วเออ
โอ้ยบ่ได้ลืมครับนนทิยาพ่อบ่ได้ลืมอีพ่อเฮ็ดเบอร์โทรเสียก็ขอโทษหลายๆนะครับเด้อ
FC เพิ่นก็ถามอยู่ โชคดีตลอดแม่นบ่ค่ะช่วงพักหลังหนูบ่ได้โทรหาพ่อนี่
แม่นครับเข้าสองโต
อื
สามโตนี่ครับผม
ม เป็นเลขตารางคือเก่ามันบ่พ่อ
ไอ้นนทิยาพารวยก็จัดตารางคือเก่าแหละครับผม
ตาราง แต่ละครั้งนี้ คลิปเดียวม้วนเดียวจบแล้วเหรอพ่อ
คันมีเลขฝัน
เชื่อไหม ของสดที่โลตัส
โอ้ยตั้งฝันแต่งวด90ข้างล่างผลแม่นนทิยาโอ้ยพ่อมันใจล่างอีหลี
อื
ฝัน
ม
ช่วงฝันว่าสร้างตกต่าง
โอ้
909ตัวเดียว
สุดยอดเลย
มันนี้มาฝันใน
แถมออกล่างอีกต่างหาก
ตองก็ได้93นี่ล่ะ
อืม
93 งวดที่แล้วฝัน บ่ชัดเจนได้หาบนตัวเดียว
เขา
อยู่หลักร้อยครับ
ลักร้อย ก็มีเขามีรุดเขาสองงวดรุดงวดหนึ่งโอ้สุดยอดแล้วพ่อ
ครับผม
งวดนี้ฝันอยู่บ่ค่ะ
ยังบ่ฝันครับคันเอาจังซี่เนาะนนทิยาพารวยเนาะคันพ่อฝันพ่อสิเอาเป็นโค้งสุดท้ายโทรมาหาเด้อ
ได้ค่ะได้ ค่ะคลิปนี้เป็นเลขตารางก้อนมันบ่ค่ะ
ครับเลขสูตรครับผม
ค่ะ อ้าวห
เอาเลยเนาะนนทิยาเนาะ
นูพร้อมแล้วค่ะพ่อ
ครับเลขโอครับ468
มีสี่มีหก มีแปดแถวบนมันปะค่ะ
ครับแถวล่างมี137
มีหนึ่งมีสามมีเจ็ด
ดึงเด่นออกมานนทิยาเอ้ยนนทิยาดึงบอกว่าดึงเด่นหลักสิบนะครับเด้อเด่น10 บน
เด่ นหลักสิบบน
ครับผม678
มีหกมีเจ็ดมีแปด
ครับวิ่งบน7ตัวเดียวครับผม
เดี๋ยวนะคะ วิ่งบน เจ็ดตัวเดียว
ครับพ่อที่ให้4ชุดเนาะ71 73
71 73
74 76
74 76
พ่อสิเน้นให้ชุดเดียวเด้อให้74ครับไอ้ขีดเส้นใต้74ตัวเดียวครับผม
74หางเดียว
ครับเอา3ตัว2ชุดเนาะนนทิยาเนาะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
เอา6 7 4 8 7 4
6 7 4 8 7 4
ครับผมก็มีเท่านี้แหละครับผม
6 7 4 8 7 4พ่อเน้นชุดได้ค่ะ
เลข3ตัว เน้นทั้ง2ชุดแหละนนทิยา
ให้น้ำหนักเท่ากัน
ครับผม
เลขอยู่ในนี่บ่มีรางมันบ่ค่ะพ่อ
แม่นครับบนอย่างเดียวครับนนทิยาครับผม
รางบ่มีมันบ่ค่ะ
บอครับ
บนอย่างเดียวเดี๋ยวเด้อค่ะ พี่น้องก็กำลังมาขาย <laughs> เวลาหนูสัมภาษณ์เพิ่นมักมาขายของ
ครับ
บนอย่างเดียวอ้าว แนวทางของเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนนทิยาทวนกัน แนวทางของพ่อจ่อยงวดวันที่1 กรกฎาคม 2567 เลขตารางแถวบนมี4มี6มี8แถวล่างมี1มี3มี7เลขเด่นหลัก10บนมี6มี7มี8เลขวิ่งเลขแลนวิ่งบน7ตัวเดียว จับคู่ให้71 73 74 76เน้นที่74สำหรับเลข3ตัวนี้มา2ชุดให้น้ำหนักเท่ากัน6 7 4 8 7 4เป็นบนอย่างเดียวตรงกันบ่คะพ่อ
ตรงกันครับนนทิยาป้ารวยครับผมคิดฮอด FC ช่องนนทิยาทุกๆคนนะครับเด้อพอจอยก็ได้
ค่ะขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้กลับมาเป็นงวดแรกขอให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์แล้วว่านนทิยากับพ่อจ้อยหรืออาจารย์จ้อยนะคะเพิ่นก็เป็นคนอัธยาศัยดีมากนะคะแต่ก่อนหน้านี้ เพิ่นก็ให้แนวทางนนทิยาเป็นสะพานบุญให้ประจำนะคะภาคหลังเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อมานะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเฮ็ดเบอร์โทรนนทิยาหายนะคะนนทิยาก็บ่กล้าติดต่อกลับไปนะคะ เพิ่นก็ให้เปิดตัวงวดนี้งวดแรกนะคะของเพิ่นย้อนหลังให้เบิ่งเพิ่นบอกว่าเข้ามา2งวดงวด90แล้วก็93ตรงๆนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานี่เข้าตั้งแต่เลขหลักร้อยเลขวิ่งเลขแลนวิ่งข้างบนให้วิ่ง5มา5หลักร้อย504นะคะสำหรับงวดนี้พ่อแล้วให้ต้องงวดนะคะให้เป็นเลขตารางนะคะแต่ว่าเลขโค้งสุดท้ายอาจจะเป็นความฝันพ่อจ้อยนี่เป็นคนที่ฝันแม่นมากๆนะคะฝันหน่อยๆนะคะเขาก็ค่อยติดตามนำกันคลิปโค้งสุดท้ายจะเป็นความฝันคลิปนี้จะเป็นสูตรคำนวณนะคะนนทิยาจะอธิบายตัวเลขอีกรอบนะคะทำความเข้าใจกับตัวเลขของพ่อจ้อยนะคะงวดวันที่1กรกฎาคม2567นะคะเลขตารางนะคะแถวข้างบนมีเลขคู่เป็น4มี4มี6มี8แถวล่างเป็นเลขคี่ มี1มี3มี7นะคะ บนเด่นหลัก10มี6มี7มี8นะคะ วิ่งบนวิ่ง7ตัวเดียว จับคู่ให้7 1 7 3 7 4 7 6นะคะเน้นที่74พ่อแม่พี่น้อง FC สังเกตดีๆนะคะ เลข3ตัวให้มา2ชุด6 7 4แล้วก็8 7 4นะคะเน้นที่ น้ำหนักเท่ากันนะคะเลข3ตัวมี2ชุดเน้นน้ำหนักเท่ากัน6 7 4 8 7 4นะคะเป็นบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ กันพลาดกันลืมนะคะพ่อแล้วมักจะให้ต้องงวดเป็นประจำนะคะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายความฝันมาเดี๋ยวนนทิยาจะเอาตัวเลขข้อมูลตรงนี้ไปยืนยันอีกรอบนึงเพื่อพ่อแม่พี่น้อง FC บ่ลืมนะคะ ค่ะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของพ่อจอยนะคะ
ครับกลับมา FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของพ่อจ่อยนะครับ สำหรับวันไทยคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อจ่อยเลขตารางป่อยต่องวด ไม่พลาดงวดวันที่2 กรกฎาคม67นะครับ เลขตารางวันแถวบนก็มีเลขคู่468แถวล่างเลขคี่ก็เป็น137นะครับ เด่นหลักสิบ6 7 8นะครับ วิ่งบน7ตัวเดียว จับคู่71 73 74 76เน้น74นะครับ สามตัวมี6 74 8 74นะครับ บนอย่างเดียวนะครับ เป็นแนวทางเศรษฐกิจแบงของรัฐบาลก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมไม่ไทยคลิปนี้ก็จะเพียงส่ำนี้พบกันในคลิปต่อๆไปถ้าคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ